สวัสดีครับ อยู่กับผม Mike Tarot ดูดวงออนไลน์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูดวงในหัวข้ออาชีพไหนเหมาะกับตัวคุณในช่วงนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับมีไพ่อยู่2กองนะครับกองแรกกับกอง2นะครับให้คุณเลือกไว้ในใจ1กองนะครับเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกองแรกนะครับผมอาชีพไหนเหมาะกับตัวคุณในช่วงนี้นะครับผม อาชีพสำหรับกองแรกนะครับเหมาะกับของสวยของงามหรืองานเกี่ยวกับความสวยงามทุกชนิดยกตัวอย่างเช่นงานเกี่ยวกับคลินิกความสวยความงามยกตัวอย่างเช่น ขายเสื้อผ้าผู้หญิงยกตัวอย่างเช่นขายเครื่องสำอางหรือของผู้หญิงทุกชนิดนะครับผมจะทำได้ดีและปังมากในช่วงนี้นะครับผมสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับผมอาชีพที่เหมาะกับคนที่กองที่2นะครับเป็นอาชีพเกี่ยวกับครูข้าราชการหรืออาชีพที่เกี่ยวกับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรืออาชีพที่สอนผู้คนนั่นเองนะครับนะยังไงก็ตามนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ